ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัย ว้าว นี่ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยของแท้ นี่ก็ขนมจีนสุโขทัย
สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ ตอนนี้เราขับรถมาจากนครสวรรค์ค่ะ เราจะมาถึงสี่แยกโพทะเลนะคะ ที่เห็นสัญลักษณ์รูปจระเข้อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะวิ่งตรงเข้าไปที่พิษณุโลกแล้วก็ต่อไปที่สุโขทัยค่ะ
น้ำลายตัวเมืองเก่าเมืองโบราณ โอ้ย เข้าทางนี้เหรอ ซื้อตั๋วไง ยังไงเห็นไหมนี่ วันนี้เราอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์เก่าสุโขทัยนะคะ เราไปซื้อตั๋วแล้วนะคะ ตั๋วคนไทย 20 บาท ตั๋วต่างชาติ 100 บาท ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปถามเจ้าหน้าที่นะคะ ว่าเราจะสามารถนำรถเข้าไปได้ไหม หรือว่าเราจะใช้ยานพาหนะอะไรในการเที่ยวชม นี่จุดสแกน โอเค โกโก้
อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ สามารถทำได้หลายวิธีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินด้วยเท้า การเช่ารถจักรยาน การนั่งรถรางซึ่งมีบริการเป็นรอบ การเช่ารถโบราณแล้วก็ขับไปด้วยตัวเอง หรือว่าการเช่า
เขาก็จะพาเราไปแบบช้าๆ
รถตุ๊กๆพร้อมกับคนขับนะคะ
ไปเรื่อยๆมันจอดได้ไง
ซึ่งเราเนี่ยเลือกอย่างหลังค่ะ
ถ้าเขาหัน
ก็คือ
นั่น
แล้วแต่จุดใช่ไหม
เลือกรถตุ๊กๆพร้อมคน
เออแล้ว
อย่างนี้เนี่ยเอา
ขับนะคะเพราะว่าเป็นวิธีการที่สะดวกสบาย
สะดวกเราดีกว่า
เขาส่องให้แกก็ได้
สำหรับเรามากที่สุดค่ะ
มาเล
ฮัลโหล
ย นั่งรถตุ๊กๆเพื่อที่จะชมอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ
อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเก่าสุโขทัยค่ะ ค่าบริการรถตุ๊กๆก็ 200 บาทนะคะ
200 บาทจ้ะค่าบาท
ค่าเข้าชม คนไทย 20 บาท ถ้า foreigner ยกมือขึ้น 100 บาทนะคะ
บอก
และรถรางค่าบริการรถรางนะคะ ก็คนไทยก็อยู่ที่
เรียกก็
30 บาท แล้วต่างชาติก็ 60 บาทค่ะ แล้วต่างชาติก็คือคูณ 2 <laughs> ตอนนี้เราก็เข้ามาในเขตอุทยานประวัติศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะจอดจุดที่ 1ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆค่ะลุงเดี๋ยวจุด
แล้วก็ชมไป
รอ
เดี๋ยวเราก็จะถ่ายวิดีโอไปฝากเพื่อนๆทางบ้านนะคะ ขออนุญาตใส่หน้ากากนิดนึง
จุดแรกที่เราเข้าไปแวะนะคะก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงค่ะ พ่อขุนรามคำแหงเป็นกษัตริย์ในราชวงศ์พระร่วง หรือราชวงศ์สุโขทัยนะคะ ราชวงศ์สุโขทัยนะมีความรุ่งเรืองที่สุดในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะ และสุโขทัยนะคะ เป็นเมืองหลวงของไทยเนี่ย
รอบนี้เป็นคูบัวนะคะ
เมื่อ 782 ปีที่แล้วนะคะ
เราจะเห็นร่องรอยของอาณาจักรสุโขทัยนะคะ ยุครุ่งเรืองของประวัติศาสตร์ Yeah, beautiful. Yes, wow.
เงามันสะท้อนลงน้ำพอดี
เขตเมืองเก่าสุโขทัยยังพบร่องรอยพระราชวังและวัดมากถึง
เนี่ยสวยเนี่ย beautiful
26 แห่ง
นี่คือวัดมหาธาตุนะคะ
วัดที่ใหญ่ที่สุดก็คือวัดมหาธาตุ ปัจจุบันนี้อุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้ได้รับการปฏิสังขรณ์โดยกรมศิลปากร และได้รับการช่วยเหลือจากองค์การยูเนสโก ในปัจจุบันนี้องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร และอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยขึ้นเป็นมรดกโลกตั้งแต่ปีพ.ศ. 2537 ป้าเจี๊ยบไม่ทราบว่าความรู้สึกของคนอื่นที่เข้ามาชมอุทยานประวัติศาสตร์ในที่ต่างๆเนี่ยจะมีความรู้สึกอย่างไรนะคะ แต่สำหรับป้าเนี่ยป้ามีความรู้สึกทึ่งมากเลยกับการที่คนสมัยโบราณเนี่ยใช้ภูมิปัญญาในการก่อสร้างโบราณสถานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้
โอ้สวยไปยืนไป
ทั้งๆที่ในสมัยนั้นเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่ทันสมัย แล้ววันนี้นะคะป้าก็ได้รับความรู้จากคุณลุงลกตุกตุกนะคะ ได้เล่าให้ฟังว่าศิลาแลงหรือแม่รังเนี่ยเป็นวัสดุธรรมชาติอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายหินนะคะ ซึ่งเป็นสีส้มสีแดงหรือสีน้ำตาล แล้วก็มีรูพรุนอยู่ทั่วไป ดังนั้นเนี่ยเมื่อเขาต้องการนำศิลาแลงมาใช้นี่นะคะ เขาจะต้องขุดศิลาแลงขึ้นมาแล้วก็นำมาปั้นนะคะ และต้องใช้เวลาอย่างรวดเร็วนะคะ คือในการปั้นหรือขึ้นรูปให้เป็นในรูปทรงที่ตัวเองต้องการ เพราะว่าศิลาแลงนี่จะแห้งเร็วมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนโบราณเนี่ยสามารถนำศิลาแลงมาใช้ปั้น แล้วก็มาทำเป็นสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้เนี่ยถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่มีมาตั้งแต่โบราณ เป็นภูมิปัญญาที่ชาญฉลาดมากเลยค่ะ
สีสวาย
วัดศรีสวายก็เป็นวัด ลูกนะคะ เป็นวัดลูกของพระปรางสามยอดที่ลพบุรีนะคะ เพราะฉะนั้นความแปลกของวัดนี้ก็คือหันหน้าไปทางทิศใต้ ก็คือทิศที่เป็นเมืองลพบุรี นะคะ
จุดเด่นของวัดศรีสวายก็คือพระปรางสามองค์นะคะ ซึ่งเป็นศิลปะแบบลพบุรีค่ะ และหลักฐานหลายๆสิ่งที่พบที่วัดศรีสวายนี้นะคะ ก็บ่งชี้ว่าเคยเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดูมาก่อน และก็ถูกแปลงเป็นพุทธสถานโดยต่อเติมวิหารขึ้นที่ด้านหน้า และกลายมาเป็นวัดในพุทธศาสนาภายหลังค่ะ
ฝรั่งชอบเดินเดินป่า ไทย massage เนี่ยเห็นไทย massage แล้ว we have วัดตระพังเงิน จะสังเกตว่าในเขตอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเนี่ยจะมีวัดมากเลยนะคะ
จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่พบร่องรอยวัดถึง 26 วัดในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนี้นะคะ วัดตะพังเงินก็เป็นวัดหนึ่งนะคะที่ยังมีร่องรอยที่เหลืออยู่และค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะ วัดตะพังเงินได้อยู่ทางทิศตะวันตกของวัดมหาธาตุค่ะ และวัดตะพังเงินนี่นะคะ ความหมายของชื่อตะพังก็คือแหล่งน้ำค่ะหรือสระน้ำนะคะ
รถที่ เราเช่าว่าเราก็สามารถขับเองได้เป็นรถโบราณ โอ้เก่งนะเนี่ยเดิน โอ้เก่งจังเลยเดิน <laughs> เดินทน <laughs> เก่งมากเลย สวยมากเลย นี่ทิวทัศน์ร้านกาแฟ
ขึ้นไปยืนบน ยืนบนแต่ เออ อย่างเงี้ยแหละโอเค โอเค ได้เลย
หลังจากที่ป้าเจี๊ยบและเพื่อนออกจากอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแล้วนะคะ เราก็มาทานกาแฟแล้วก็จะมาชิมขนมเค้กที่ร้านบ้านมะขวิดค่ะ ที่ร้านนี้นะคะจะมีการตกแต่งร้านแบบย้อนยุคสไตล์น่ารักมากเลยค่ะ
โอ้นี่เป็นมุมกาแฟโบราณ
และที่ประทับใจป้าเจี๊ยบสุดๆก็คืออัธยาศัยไมตรีของคนสุโขทัยนะคะ การที่เป็นคนอัธยาศัยไมตรีดีเนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยค่ะ วันนี้นะคะเรามาทานกาแฟและเราก็มาเดินถ่ายรูป มีมุมถ่ายรูปสวยๆมากมายในร้านนี้นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยทางร้านก็ยังมีโฮมสเตย์สำหรับเป็นที่พักอาศัยให้แก่นักท่องเที่ยวด้วยค่ะ อย่าลืมแวะมาทานกาแฟแลทุ่ง ชมธรรมชาติที่ร้านบ้านมะขวิดนะคะ สิ่งที่จะขาดเสียไม่ได้ก็คือการมาทานก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยค่ะ ถ้าเรามาถึงสุโขทัยแล้วไม่ทานก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก็เท่ากับมาไม่ถึงสุโขทัยนะคะ จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ถั่วฝักยาว และใส่ถั่วลิสงป่น
จีนอันนี้คือน้ำยา
น้ำยาป่า
หอมๆ
ป่า
นอกจากนั้นแล้วก็จะต้องมีไข่ต้มยางมะตูมเป็นเครื่องเคียงด้วยค่ะ
นี่คือน้ำยาป่า
นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็แนะนำให้ทาน
น้ำยาป่าเดี๋ยวน้ำยาป่าผสมน้ำยากะทิ
ขนมจีนค่ะมีทั้งน้ำยาป่าน้ำยากะทินะคะ
น้อย
แต่สำหรับป้าเจี๊ยบเนี่ยป้าเจี๊ยบชอบจัดรวมกันค่ะ
จ้า
แล้วก็ตามด้วยผักชนิดต่างๆนะคะ
ลองชิมซิอร่อยไหม
เรียกว่าทางร้านเนี่ยไม่หวงผักเลยค่ะ
บอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
เราสามารถทานผักสดได้ตามที่เราชอบ
เข้มข้น
โอเคไหม
เลยนะคะ
เข้มข้นเข้มข้น
รสชาตินี่ไม่ต้องบอกเลยค่ะ แซ่บถูกใจมากจริงๆ
ไปกินกับไข่ต้มได้
ต้มได้
โอเคเดี๋ยวไข่ต้มจานที่สองแล้วไง ที่ผัดไทยของป้า
การมาเที่ยวสุโขทัยของป้าเจี๊ยบในทริปนี้นะคะทำให้เจี๊ยบรู้สึกว่าอิ่มเอมใจในการเกิดเป็นคนไทยมากค่ะ
มาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัย
มีความชื่นชมในศิลปวัฒนธรรมของไทยมากยิ่งขึ้น มีความหวงแหนในแผ่นดินเกิดมากยิ่งขึ้น และพร้อมกันนั้นป้าเจี๊ยบก็อิ่มท้องค่ะเรียกว่าอิ่มท้องแทบจะแตกเลยนะคะ
ว้าวนี่ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยของแท้ นี่ก็ขนมจีนสุโขทัย
กลับไปนี่ป้าเจี๊ยบก็คงจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อยก็ 2-3 กิโลแล้วค่ะ
เจ้าของสวนแบกเอามาให้แล้วก็ปอกให้กินด้วย
อ่าอย่าห่ออย่าห่อ
วายห้าฟู่
ลองไว้ก่อน
ฟู่
มีอันนี้มัดเดียวที่เป็นข้าวเหนียวขาวไส้ถั่วแล้วก็มีสังขยาอันหนึ่ง
อ่ะอันนี้
ค่ะ ตรงนั้นจะเป็นสังขยาหมดเลย
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าเจี๊ยบในการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับทราบการลงคลิปใหม่ของเจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการ
วันนี้ เมี่ย
รับชมและติดตามค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
งดองนี่เมี่ยงดองอันนี้ถุงละ 20 บาท
สวัสดีค่ะ
อันนี้ 10 บาทแน่
นี่ไงเขามีใส่ถุงนี่เนี่ย
อ่ะ
ลองชิมลอง
อ่ะ
กี่ไม้ไงคะใช่
เมี่ยงดอง ของสุโขทัย ข้างนอกจะเป็นใบชาดองเปรี้ยวๆข้างในก็จะเป็นเครื่องเมี่ยงก็มีมะพร้าวมีถั่ว มีน้ำตาลเคี่ยว ประมาณนี้ก็เวลากินก็จะ เปรี้ยวๆ ใบเมี่ยงแล้วก็บังถั่วกับเมี่ยงกับมะพร้าวคั่ว พอกินเข้าไปแล้วก็ชุ่มฉ่ำชุ่มคอ อร่อย รู้สึกมากินอะไรก็อร่อยกลับไปน้ำหนักก็จะขึ้นอยู่แล้ว